สวัสดีครับ ขอต้อนรับน้องๆ เข้าสู่แบรนด์ Admission Reality 5 EP ที่ 32 ครับ เราจะเจอกันทุกวันศุกร์เพื่ออัปเดตสถานการณ์ Admission ในรอบสัปดาห์ และไฮไลท์ของเราในวันนี้พี่ลาเต้จะพาไปอัปเดตยอดผู้สมัคร Admission กลางปีนี้ครับ พร้อมพาไปตามติด 4 กัปตันแบรนด์ Admission Reality 5 ที่นัดรวมตัวเดินสายทำบุญลุ้นผล Admission ทริปนี้พี่ลาเต้มีโอกาสตามไปด้วยนะครับ ขอบอกว่าขลังสุดๆ จะเป็นยังไงรอติดตามกันได้เลย ออกมาแล้วนะครับสำหรับยอดผู้สมัคร Admission กลางประจำปี 2557 นะครับ ปีนี้ยอดน้อยลงกว่าปีก่อนๆมากครับ โดยในปีนี้นะฮะยอดผู้สมัครอยู่ที่ 99,762 คนครับ ซึ่งน้อยกว่าปี 56 อยู่ที่ 13,648 คน และน้อยกว่าปี 55 ถึง 22,407 คน โดยในปีนี้นะครับมีที่นั่งในรอบ Admission กลางที่รอรับน้องๆอยู่มากถึง 116,536 ที่นั่งครับสำหรับวันประกาศผล Admission กลางปีนี้นะครับก็ขอ confirm ว่าเป็นวันอังคารที่ 1 กรกฎาคมนี้ครับประกาศเวลา 6 โมงเย็นไม่ประกาศก่อนแน่นอน โดยในช่วงเช้าจะมีการแถลงข่าวจำนวนคนที่ Admission ติด และรายชื่อผู้ที่สอบได้ top ของแต่ละคณะในเวลา 11:30 น.เป็นต้นไปครับโดยการรายงานสดนี้เว็บเด็กดีมีการถ่ายทอดสดตลอดทั้งวัน สดจากสำนักงานอธิการบดีแห่งประเทศไทยนะครับซึ่งน้องๆสามารถติดตามการรายงานสดได้ที่เว็บไซต์ dek-d.com ตลอดทั้งวันครับ เอาละครับเรื่องเพิ่มคะแนนพี่ลาเต้ไม่ค่อยถนัดนะครับแต่ถ้าพูดถึงเรื่องเพิ่มดวงเพิ่มบารมีอันนี้พี่ลาเต้สู้ตายครับวันเสาร์ที่ผ่านมาพี่ลาเต้มีโอกาสพา4กัปตันแบรนด์ Admission Reality 5 ไปทำบุญมานะครับเห็นน้องๆเขารอผล Admission บางคนก็เครียดบางคนก็จิตตกยิ่งรอนานยิ่งเครียดมากนะครับก็เลยจัดทริปซะเลยครับเป็นทริปเดินสายทำบุญลุ้นผล Admission นะครับในเส้นทางวัดหลวงพ่อโสธรกับวัดสมานรัตนารามภายใต้คอนเซปต์คะแนนเราเพิ่มไม่ได้แต่เราเพิ่มกำลังใจได้ครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันเลยครับ
แล้วก็ตอนนี้เขานัดผม8 โมงตอนนี้เลยมาแล้วยังไม่มีใครมาสักคนเลยทั้งพี่ลาเต้แล้วก็สามสาวทั้งสามคนเนี่ย ผมก็รอนานแล้วเนี่ย ร้อนด้วยเนี่ย ให้ไวเลยให้ไวเลย
อ้าวเบเตอร์วันนี้มาขายลอตเตอรี่เหรอจ๊ะ
เลือกเลยลูก69กำลังมาแรงลูก2 ใบ สายแล้วมาเฉยฉายอีก
อะไร
เนี่ยเดี๋ยวรอพี่ลาเต้เนี่ยยังไม่มา
สายสุดคือพี่ลาเต้
เออใช่
มีคนที่สายกว่าเราเองวันนี้
สาย
ตอนนี้ 8:30 แล้วครับ การจราจรค่อนข้างติดเลย กำลังจะเดินทางไปหาสี่กัปตันครับ นัดหมายไว้ที่ปั๊ม นะฮะ
เรามาลุ้นกันว่าพี่ลาเต้เขาจะมากี่โมงครับนัด8
เดี๋ยวช่วยขาย
โมงเนี่ยตอนเนี้ย อันนี้เรื่องจริงครับไม่มีสคริปต์ อันนี้เรื่องจริง
นู่นสี่กัปตัน ฝั่งโน้นครับ ยืนหน้ากระดานเรียงแถวพร้อมมาก <laughs> รู้สึกผิดมาก เดี๋ยวต้องรีบลงไปหาเขาละ อ่ะ ไปแล้วครับ ดับเครื่อง ไป
นานแล้วอ่ะ
นี่ก็นานแล้วอ่ะ
คือพี่ลาเต้นานมากใช่
เมื่อไหร่จะมา
ช้ามาช้าจริงเลย
มาแล้วเหรอ
ไปมาแล้วมาแล้วเนี่ย
เอ้ยไหนไหน
8 โมง
อันนี้กี่
พี่นัด 8:30 มาก่อนเนี่ยถือว่าผิด
จริงเหรอ
ให้ผู้ใหญ่รอเนี่ย
ไม่ใช่
รออยู่
ไม่ใช่
มา
ไหนพี่รออยู่
แล้วไม่ใช่
ก่อนถือว่าผิด
บ้าน
แล้ว
โอเควันนี้จะไปไหนกันดีที่เรานัดกันแต่เช้า
ไปห้าง
ไปไม่กล้าบอกนะไม่ใช่
เราจะไปเมกาบางนาพาไปรับประทานอาหารแล้วก็กลับเพราะว่าดูแล้วคงจะเป็นพวกเด็กกรุงเทพอะไรเงี้ยไม่เคยเที่ยวห้างใหญ่ๆแบบเนี้ย
อะไรครับ
ดูหน้าแบบเนี้ยคงจะอยู่แต่เมืองนนท์น่ะ คงไม่เคยมาอะไรแถวๆแบบที่มัน
ลา
เราเป็นเด็กเมืองนนท์นะ
เจริญอะไรแบบนี้แหละ
ขอโทษด้วย
ไม่ใช่วันนี้ดูหน้าแต่ละคนเนี่ยหมองมากเดี๋ยววันนี้พี่จะพาไปไหว้พระ
เอ้าแล้วไม่พาไปทำหน้าเหรอพี่หน้าหมอง
ไม่ ช่วยไม่ได้
อ๋อ
รุ่นนี้เราต้องไสยศาสตร์เท่านั้น
โอ้โห อ๋อ
อืม
นะครับวันนี้เดี๋ยวพี่คัดมาเด็ดๆเลย2แห่ง
โอเค ค่ะ
มูเตลูควันธูปแน่นมากครับวันนี้ จองไว้แล้ว
ที่ไหนอ่ะ
เข้าไปนี้
แน่นมาก
ร้องไห้เลยนะ
เราให้
ไม่ได้ซึ้งหรืออะไรนะ
แสบตา
ควันธูป โอเคถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าข้าวปลาไม่ต้องกินแล้วนะ
โอเค
ไปไหนพี่ยังไม่ได้บอกเลย
ไม่ต้องรู้
อ๋อไม่รู้เซอร์ไพรส์เซอร์ไพรส์
เอาเราไม่ได้จะไปไหนก็ไม่รู้ด้วย
เดี๋ยวตอนนั่งบนรถนะให้ปิดตาด้วย
โอ้
โผล่อีกทีคือถึงแล้ว
แหมชอบอย่างนี้เหรอพี่
ป่ะ
โอเค
อัดได้หรือเปล่าวะรถพี่เนี่ย
คันนี้เหรอ เดี๋ยวเขาไปเหรอไปกันได้เหรอคะ
อัดได้ เอาละครับตอนนี้ 8:48 น.นะครับน้ำมันเต็มถัง ตังไม่ค่อยเต็มกระเป๋าเท่าไหร่
เพลงเธออะพอนะ
ไอเติ้ลร้อง
ไอคลิปโปรโมทอ่ะ
เป็นคนที่ร้องเพลงเธอในเสียงพี่ป้างนครินทร์
ไม่ใช่ละ
เปลวไฟให้แสงรามคำแหงให้ทาง อุ๊ยเกือบละ
อู้
มัวแต่
ไม่เปิดไฟ
ไม่
มอราม
ให้ทางด้วย
อยากจะคิดภาพตอนคันหน้าเบรกกระทันหัน
ผมไม่อยากจะกวนพี่เวลาขับรถเลยพี่
เอาละครับ ตอนนี้เราถึงที่นี่แล้วฮะ ลานจอดรถของวัดอะไรครับ
แล้วโสธร
ค่ะ
วัดหลวงพ่อโสธรครับ นี่คือสี่กัปตันสภาพครับ ไม่ได้นอนเลยครับ ระหว่างทางเมาส์กันเต็มที่
Debbie just hit the wall. She never had it all. One Prozac a day. Husband's a CPA. Her dreams went out the door when she turned 20.
เอาละครับ ตอนนี้เราก็อยู่ที่ วัดหลวงพ่อโสธรนะฮะด้านหน้าของเรา มีใครเคยมาบ้าง โอ้ เอาไปรอที่รถไหม ให้เดี๋ยวให้ไวเข้าไปคนเดียว ดูคนเยอะเนาะเขาบอกว่าหลวงพ่อโสธรเนี่ยเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบขึ้นชื่อมากเรื่องการบน เขาบอกว่าเด็กม.6 แต่ละรุ่นเนี่ย เสียไข่ไม่น้อยเลยนะ หลังประกาศผลเนี่ยไข่จะขาดตลาดมากไข่ไก่
ขายอะไรพี่ขายอะไรพี่ อ๋อ
ฟองหนึ่งในนั้นคือกัปตันวอร์ม BAR3 นะครับ 250 ฟองหนอก นะครับ เดี๋ยววันนี้ ทั้ง 3 กัปตันเราใครจะบนเดี๋ยวรอติดตาม
She's seen all the classics. She knows every line. Breakfast Club, Pretty in Pink, even St. Elmo's Fire. She rocked out to Wham! Not a big
หลังจากทำบาปมาเยอะวันนี้เราก็มาทำดีกันบ้าง
ค่ะ วันนี้ทำบาปมาเยอะเลยวันนี้ไหว้พระใช่
Made of snakeskin. And who's the other guy that's singing in Van Halen? When did reality
ตอนนี้ได้ดอกไม้ครบมือแล้วเดี๋ยวพี่จะถือแล้วก็เอามีดมาฟัน <laughs> ไม่ใช่เป็นชะฆาต เริ่มนึกถึงหมอดู
เริ่มอยากรู้อนาคตอะไรอย่างงี้อ่าฮะ
เริ่มอยากรู้เมื่อกี้แอบเล่าให้เขาฟังว่าไปดูหมอมาแล้วก็แบบเขาแม่นมาก แต่เมื่อกี้ได้ซักซ้อมกันแล้ว ของเบลก็จะขอเหมือนกัน ซักซ้อมกันแล้วว่าเราจะต้องระบุว่า
ต้องที่ไหนยังไงส่วนพวกเราก็นัดกันเรื่องความรัก
ใน
เฮ้ยใจเย็น
อันนี้แบ่งอันนี้เรื่อง Admission นะครับ ส่วนนี้ไอ้มานี่
นัดกันเรื่องความรัก
อันนี้เรื่องความรัก
เราไปทีเรื่องความรัก
โอ้ยอยากให้มันขนาดนั้นเลย
เรื่องความรักครับ ไม่อั้นครับไข่ไม่อั้นขอแค่ให้สมหวัง
Debbie just hit the wall. She never had it all. One Prozac a day. Husband's a CPA. Her dreams went out the door when she turned 24. Only been with one man. What happened to her plan? She was gonna be an actress. She was gonna be a star. She was gonna shake her ass on the hood of Whitesnake's car.
ขอให้ติดอันดับหนึ่งที่เลือกไปค่ะ
ก็ขอให้ตัวเองเนี่ยใช้ชีวิตเป็นนิสิตรั้วจามจุรีอย่างมีความสุขแล้วก็ขอให้พ่อแม่สุขภาพแข็งแรงแล้วก็อย่างหนึ่งคือขอให้เพื่อนๆ Admission ติดกันทุกคนค่ะ
ขอให้ติดอันดับหนึ่ง <laughs> คือตอนนี้คิดอะไรไม่ออกขออย่างนี้อย่างเดียวเลยค่ะ
ก็ขอให้ Admission ติดแหละครับ ไม่ได้ขอก็ขออย่างอื่นด้วยครับ ก็ผมจะมาปิดทองพระองค์นี้ครับ เพราะว่าตอนย้อนกลับไปตอน BR3 ตอนนั้นพี่กรณ์เขาได้ปิดทองหลังพระที่นี่ แล้วก็ติดอันดับ1วารสารธรรมศาสตร์ครับ
Where's the mini skirt made of snake skin? And who's the other guy that's singing in Van Halen? When did reality become TV?
เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่แบบเด็ก Admission
ค่ะ
มากันบ่อย
ค่ะ
แล้วก็เมื่อกี้เข้าไปก็เห็น
เห็นแล้วครับ
มีบ้างนะมีเด็กแบบ
มี
ไข่เต็ม
มีเยอะ
บ้าง ไข่เต็มแล้วก็คนที่ถือไข่เนี่ยส่วนใหญ่เป็นแบบพ่อแม่น่าจะซิ่วอ่ะ หรือเปล่าหรือพ่อแม่ซิ่ว
ๆไม่ใช่ เขาอาจจะขอเรื่องอื่น
พี่มโนหรือเปล่าเนี่ย
ขอเรื่องอื่นดีกว่าเดี๋ยวถ้าสมมุติมันสมหวังก็คงจะรู้แหละว่าแต่ละคนขอเรื่องอะไรแล้วก็จะเอาอะไรมาถวายท่านแต่นี่ยังไม่หมดนะ
อ่าฮะ อ่า
นี่แค่น้ำจิ้มยังมีอีกที่หนึ่งพี่ก็ไม่เคยไปนะอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่พี่จะไปไป
อืม ค่ะ ค่ะ
ฝนจะตกแล้วรถเราจอดอยู่ตรงนั้นนะครับเดี๋ยวตามมาเลย เอาละครับตอนนี้หลังจากที่ออกจากวัดหลวงพ่อโสธรตอนนี้เปิด Google Map เพื่อที่จะเดินทางไปที่ไหนต่อครับ
วัดสมานค่ะ
วัดสมานนารี
มัน
ไม่ใช่
แปลว่าสมานรัตนะ
ไม่ใช่
รัตนาราม
รัตนาราม
Springsteen, Madonna, way before Nirvana, there was U2 and Blondie, and music still.
เอาละครับตอนนี้ด้านหลังของเรา
โลก บริจาคตั้งแต่ 10,000บาทขึ้นไปนั้นก็ได้รับการจารึกชื่อไว้ที่ด้าน
ก็คือองค์พระพิฆเนศปางเสวยสุข
ค่ะ
ใต้ฐานองค์พระพรหมเช่นเดียวกันนะครับ
ปางนอนเสวยสุขที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ
อืม
สังเกตว่า
ส่วนท่านที่มีความสนใจนะครับในการที่จะร่วมทำบุญนะครับเรื่องถวาย
พระหัตถ์ของท่านเนี่ยด้านหนึ่งเนี่ยจะถือ งา ที่หักส่วนอีกด้านหนึ่งก็จะถือดอกบัว
เทียนจำนำพรรษา 9 วัด
นี่นะครับ
ซึ่งในปีนี้นะครับทางวัดนั้นได้จัดให้มีการถวายถึง 15 วัดด้วยกันนะครับ
พระพิฆเนศองค์นี้นะครับก็คือจะมีความยาวทั้งหมด 22เมตร แล้วก็สูงทั้งหมด 16 เมตร
ทุกปีทางวัดนั้นจัดมาโดยตลอดนะ
When did Motley Crue become classic rock? And when did Ozzy become an actor? Please make this stop, stop, stop. And bring back Springsteen, Madonna, way before Nirvana, there was U2 and Blondie, and music still on MTV. Her two kids in high school, they tell her that she's uncool, 'cause she's still preoccupied. 1985, Springsteen, Madonna, way before Nirvana, there was U2 and Blondie, and music still on MTV. Her two kids in high school, they tell her that she's uncool, 'cause she's still preoccupied with 1985.
เอาละครับวันนี้ก็ภารกิจ ทัวร์อิ่มบุญของเรานะครับวันนี้ก็ถือว่าอิ่มจริงๆครับ
อืม
คือตอนนี้ให้น้องๆดูภาพสภาพหน้าของแต่ละคนครับ
จริง
นี่ครับ
ไม่ไหวแล้วอะ
ไม่สามารถบรรยายได้ เป็นลายลักษณ์อักษรให้สามารถมองตาและดูสีหน้าเองนะครับแต่วันนี้พี่ก็เชื่อเหมือนกันครับว่า
อืม
สิ่งที่เรามาทำในวันนี้เราก็ต้องได้อะไรกลับไปแน่นอน มันต้องเกิดอะไรดีๆในวันที่1 กรกฎาคมแน่นอน
นี่
ใสๆอ่ะ
พี่มั่นใจเหมือนที่สุภาษิตเขาบอกอะ
ว่า
เข็นครกขึ้นภูเขา
ครับ
พูดอะไรหน่อยอ่ะไอซ์ก่อน
ค่ะก็ นับจากวันนี้ไปเนาะก็เหลืออีกสัก3 วันนะคะ ก็ขอให้สมหวังทุกคนค่ะ อันดับหนึ่งทุกคนค่ะ
นี่ ได้กับตันไวส์
ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนอย่าเครียดมากเนาะแล้วก็ อย่าเปลี่ยนบ่อย เพราะว่ามันเปลืองตังค์พ่อแม่ <laughs> ไม่ใช่แล้วก็แบบเลือกให้ดีที่สุดเอาที่ตัวเองพอใจค่ะสู้ๆทุกคนค่ะ
กัปตันเบล
ไม่ว่าเราจะได้อันดับไหนก็ขอให้เพื่อนๆมีความสุขกับทุกอันดับที่เพื่อนๆเลือกไว้ค่ะ
นี่
อย่าไปคิดมากครับ เพราะว่า เราทำดีที่สุดมาตลอดแล้วครับ สู้ไปด้วยกันครับ
เอาล่ะก็อันนี้เป็นตัวแทนของพี่นะครับ ก็ จะบอกว่า น้องๆที่อยู่ทางบ้านรวมถึง4คน3คนที่นั่งอยู่ตรงเนี้ยก็ไม่ต้องกลัวหรอก เพราะว่า รอมานานแล้ว อันนี้แค่ไม่กี่อึดใจเนาะก็จะรู้ผลแล้ว ตราบใดที่ผลยังไม่ออกเราต้องมีความหวัง นะครับ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ วันนี้ผลบุญที่พวกเราทำก็แบ่งปันให้เพื่อนๆทางบ้านด้วยนะครับ วันนี้ทำมาแบบ เต็มมากก็แบ่งให้เพื่อนๆด้วยนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้สมหวังปรารถนาอันดับหนึ่ง ทุกคนถ้าเป็นไปได้ ขอให้โชคดีครับ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
เอาละครับ เดินสายทำบุญจนอิ่มใจแล้วต่อไปก็รอคอยวันที่ 1 กรกฎาคมนี้นะครับ ที่จะประกาศผล Admission 57 ขอให้น้องๆทุกคนโชคดีได้ฟังข่าวดี ส่วนในวันนั้นเว็บเด็กดีจะมีรายการพิเศษเกาะติดการประกาศผลตลอดทั้งวัน รวมถึงการถ่ายทอดสดการประกาศผล Admission ของ 3 กัปตันแบรนด์ Admission Reality 5 ด้วยนะครับ ใครเป็นแฟนคลับของกัปตันคนไหนตามลุ้นพร้อมกันได้เลยสำหรับวันนี้ไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ